ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา ถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรถ SUV สไตล์ลุยๆ ที่มีสมรรถนะออฟโรดแท้จริงและชื่อเสียงด้านความทนทาน คุณจะต้องชอบรีวิววันนี้แน่นอน เพราะเรากำลังพาคุณไปดู สองพันยี่สิบห้า Isuzu Trooper Reborn ตำนานแห่งความแกร่งที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมการอัปเกรดสมัยใหม่แต่ยังคงไว้ซึ่งความเป็นต้นฉบับอย่างแท้จริง สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตได้เมื่อเห็น Trooper รุ่นใหม่นี้ก็คือรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูแข็งแกร่งและทรงเหลี่ยมอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นการสื่อถึงดีไซน์ต้นฉบับที่เคยโด่งดังในฐานะรถลุยตัวจริง Isuzu ทำได้ดีมากในการรักษาภาษาการออกแบบที่แข็งแรงทนทาน ด้านหน้ามีการติดตั้งกระจังหน้าใหม่ทรงทันสมัยพร้อมขอบโครเมียมดูบึกบึน ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ดูดุดันล้อแม็กขนาด สิบแปด หรือ ยี่สิบ นิ้ว แล้วแต่รุ่น เพิ่มความโดดเด่นและพร้อมลุยซุ้มล้อเหลี่ยมและบอดี้ด้านข้างแบบมีการหุ้มพลาสติกเสริมช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งจริงจัง ด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายเลดแนวตั้งและยางอะไหล่หลังประตูท้ายแบบคลาสสิก ให้ฟีลลุยป่าสุดคลาสสิกแบบที่ SUV เมืองเมืองไม่มี ภายในห้องโดยสารก็ถูกอัปเกรดอย่างชัดเจน Isuzu ผสานเทคโนโลยีและความสะดวกสบายแบบใหม่เข้าไป แต่ยังคงจิตวิญญาณของความทนทาน ตัวห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch ในจุดสำคัญส่วนที่ต้องรับแรงมากจะใช้พลาสติกแบบทนทาน หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทางหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมระบบชาร์จไร้สาย ช่อง ยู เอส บี หอลายจุด และเครื่องเสียงพรีเมียมในรุ่นท็อป สิ่งที่โดดเด่นมากคือทัศนวิสัยจากตำแหน่งขับขี่ที่สูงและหน้าต่างขนาดใหญ่ ทำให้เห็นถนนหรือเส้นทางออฟโรดได้ชัดเจน เบาะนั่งกว้างและรองรับสรีระได้ดี เหมาะสำหรับการเดินทางใกล้หรือขับในพื้นที่ขรุขระ เบาะหนังมีให้ในรุ่นสูงส่วนรุ่นล่างจะเน้นความเรียบง่ายและการใช้งานจริง มีพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างพร้อมเบาะหลังพับแยกและช่องเก็บของกระจายทั่วห้องโดยสาร บ่งบอกว่าการออกแบบเน้นทั้งความสะดวกสบายของครอบครัวและประโยชน์ใช้สอย ด้านเครื่องยนต์ Trooper สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือก สอง รุ่นรุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ สองร้อยสิบห้า แรงม้าแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนรุ่นดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้พละกำลังราว สองร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เหมาะมากสำหรับการลากจูงหรือขึ้นทางชัน ทั้งสองรุ่นใช้เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อมาตรฐานและยังมีโหมดควบคุมสภาพพื้นผิว ระบบช่วยลงเขาและ diff lock เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการลุย เสถียรภาพในการขับขี่บนถนนปกติก็ทำได้ดีเช่นกัน ด้วยระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนมาให้ดูดซับแรงกระแทกแต่ยังควบคุมได้อย่างมั่นใจ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน โดยเฉพาะรุ่นดีเซล อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลเมตร ลิตรถือว่าดีใช้ได้สำหรับรถขนาดนี้ ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มมีทั้งระบบ Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Blind Spot Monitoring และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเหมาะมากสำหรับครอบครัว ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท สำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจไปถึงราว ห้าหมื่น ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาท สำหรับรุ่นท็อปถือว่าแข่งกับรถอย่าง Toyota Fortuner Ford Everest และ Mitsubishi Pajero Sport ได้แบบสมน้ำสมเนื้อ แต่ Trooper มีเสน่ห์ในแบบของมันเอง สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า Isuzu Trooper Reborn คือการกลับมาที่คู่ควรของรถออฟโรดระดับตำนาน มีทั้งรูปลักษณ์สมรรถนะและฟีเจอร์ที่ครบเครื่องสำหรับสายลุยและคนใช้งานทั่วไป แล้วคุณล่ะ จะเลือก Trooper หรือ SUV ทั่วไปดี แสดงความคิดเห็นกันไว้ด้านล่างเลยครับ